สวัสดีครับกับผมนายจักรพันธ์บุญญแพทย์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณวดีเดือนเพ็ญค่ะ
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายงานการปฏิบัติการประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่
วันนี้เราก็มีรายงานผลการปฏิบัติการประจำสัปดาห์ประจำเดือนเมษายนมานำเสนออีกเช่นเคยนะคะ ไปเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกเลยค่ะ
วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวเกษรเกิดหลำ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ร่วมพิธีถวายน้ำอบน้ำหอมและรับพรจากพระมหาเถระ พิธีขอขมาคารวะเจ้าหลวงพิริยเทพวงศ์และรดน้ำดำหัวผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เนื่องในเทศกาลป่าเวณีปีใหม่เมืองหรือประเพณีสงกรานต์ โดยมีนายสมหวังพ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานในพิธีวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สสค.แพร่ เข้าร่วมประชุมสรุปผลการดำเนินงาน ตรวจเยี่ยมศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมเวียงโกไสชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดแพร่ โดยมีนายสมหวังพ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธาน
วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สสค.แพร่ ร่วมสังเกตการตรวจประเมินโครงการ ประกวดสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่น ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับประเทศ ร่วมกับคณะตรวจประเมิน ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต ห้า ลำปาง ณ โรงอบใบยาเด่นชัย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สสค.แพร่ ร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบวิดีโอทางไกล ณ ห้องประชุมสนิคมจันทรวิทูล ชั้น ห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สสค.แพร่ และเจ้าหน้าที่เข้าทวนสอบการประเมินตนเอง ตามข้อกำหนด มรท แปดศูนย์ศูนย์หนึ่ง สองห้าหกสาม ระดับพื้นฐานของบริษัทแม่กระทิงพาวเวอร์จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ที่ สาม ตำบลไผ่โทน อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ ประกอบกิจการผลิตและจำหน่ายกระแสไฟฟ้า ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายงานการปฏิบัติการประจำสัปดาห์นี้
พบกับพวกเราอีกครั้งได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรากันด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้พวกเราทั้งสองคนก็ขอตัวลากันไปก่อน
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน คนสำราญงานสัมฤทธิ์ผลประชาชนพึงพอใจ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ